ดีขึ้นใน week ถัดมานะครับทำยังไงที่ 7 วันที่แล้วเราทำแล้วเราได้ผลลัพธ์แบบนี้ทำยังไงที่เราจะทำให้นะครับได้ผลลัพธ์ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ บางคนทำเยอะนะครับ แต่ยังไม่เกิดผลลัพธ์ บางครั้งมันก็อาจจะมี delay effect นะครับ หรือบางครั้งเรา timing ของคนที่เราไปคุยเนี่ยนะครับ ยังไม่ใช่ timing ที่เขาจะตัดสินใจหน้าที่เราก็คือนะครับ ก็บางครั้งก็อาจจะต้องรอครับ หรือเพิ่มปริมาณนะครับ มองหาคนที่ timing ที่ใช่นะครับ หรืออาจจะเรียนรู้วิธีการปิดนะครับที่คมขึ้นนะครับ อะไรคือสิ่งที่เราจะสามารถพัฒนาได้ใน week นี้นะครับ ลองตั้งคำถามถามตัวเองนะครับ ทีนี้โอเค ผมก็เลยจะแนะนำแล้วกันนะครับ เทคนิคง่ายๆแล้วกันนะ จริงๆอาจจะไม่ได้เป็นเคล็ดลับอะไรมากมาย คือทำ Nu Skin มา 20 กว่าปีอ่ะอยากจะบอกว่าไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นเคล็ดลับนะครับ และอยากจะบอกว่าทุกคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือในช่วง week นี้หลายๆคนจะสามารถจะเจอคนใหม่ๆนะครับ ที่เราอาจจะไม่ได้เจอในช่วงเวลาทำงานปกติได้อีกเยอะมากนะครับ ทีนี้ผมอยากจะแบ่งช่วงเวลาครับใน 3 วันนี้นะครับ 10 11 12 นะครับ ก่อนที่จะหยุดสงกรานต์นะครับ แล้วก็ช่วงหยุดสงกรานต์คือ 13 ถึง 16 จนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ ว่าสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือในช่วง 10 ถึง 12 นะครับ ในแง่ของการทำออฟไลน์นะครับ ออฟไลน์ที่ผมพูดถึงก็คือการยกหูโทรศัพท์หาคน การยกหูโทรชวนคนนะครับ การหยิบโทรศัพท์แล้วก็แชท inbox นะครับแชท inbox นะครับช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็โฟกัสว่าเอาหยุดสงกรานต์แล้วจะไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากที่เราจะเช็คฟอร์มคุยกับเพื่อนในช่วงนี้นะครับ และถามเขาว่าไปเที่ยวไหนไหม งานยุ่งไหมไปเที่ยวไหนไหมช่วงหยุดสงกรานต์นะครับ นี่คือคำถามที่รับรองว่าจะมีคนคุยด้วยได้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งบางครั้งถ้างานที่เขายุ่งๆเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้คุยอะไรกับเรานะ ว่างานเขาเป็นยังไงบางทีก็อาจจะอ่านไลน์แต่อาจจะไม่ได้ตอบเพราะถ้างานยุ่งนะครับ แต่ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ดีที่ว่านะครับคนก็จะหยุดพร้อมๆกันนะครับ ในช่วงวันหยุดสงกรานต์งั้นวิธีการง่ายมากคือเราแค่ทักแชทถามเขาทุกวันนะครับ ว่าโอเค ถามคนทุกวันเลยครับ มีใครบ้างที่เรายังไม่เคยคุยบ้าง ถามเฮ้ยเป็นไงบ้าง ช่วงนี้งานยุ่งไหมนะครับ ปิดสงกรานต์ไปเที่ยวไหนนะครับ และเราจะรู้นะครับว่าบางคนที่จะ plan ว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้าง เที่ยวต่างประเทศบ้าง ตอนนี้คนเที่ยวต่างประเทศน่าจะบินไปแล้วครับนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าคนที่ยังอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มี2อย่างครับ คือเที่ยวต่างจังหวัด หรือว่าอาจจะอยู่กทมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าใครอยู่กทม และนั่นแหละคือ target ที่เราจะนัดเพื่อนะครับคุยชวนเขากินกาแฟ ชวนเขากินข้าวในช่วงวันหยุดนะครับ อันที่สองครับ อันที่สองในช่วงเวลานี้นะครับ หลายๆคนน่าจะช่วงกำลังอยู่ช่วงเคลียร์งาน เพราะฉะนั้นน่าจะยุ่งนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเรานะครับ recruit เขานะครับ อาจจะลองนัดเขาคุยทางซูมเพื่อประหยัดเวลาครับ บางครั้งอาจจะนัดช่วงแบบวันหยุดตอนเที่ยงนะครับ พักเที่ยงสักนิดนึงนะครับนั่งคุยกันนะครับหรือว่าเลิกงานก็นัดคุยทางซูมได้นะครับผมว่าการคุยทางซูมเนี่ยเป็นการที่ประหยัดเวลามากๆนะครับเพื่อเปิดใจเขาก่อนสักรอบหนึ่งคือบางครั้งเราก็ยังไม่รู้ว่าคนคนนี้นะครับที่เราจะนัดเจอบางทีมันไม่มีสูตรตายตัวนะอะไรคือสิ่งที่เราทำให้เรานัดได้ง่ายที่สุดถ้าเรารู้สึกว่าอ๋อจะต้องนัดเขาไปที่จามจุรีนะครับมันใช้เวลากว่าจะนัดได้นะครับกว่าที่เขาจะ ปลีกเวลาหรือว่าเดินทางไป นัดยากนะครับก็ผมแนะนำว่านัดคุยทางซูมก่อนนะครับเพื่อเปิดใจเขา นะครับและที่สำคัญคือประหยัดเวลาและสามารถเพิ่มจำนวนได้นะครับเราอาจจะมี10คนที่เราคุยทางซูมได้ก่อนเสร็จปุ๊บพอสกรีนเสร็จปุ๊บแล้วเขามีแนวโน้มที่สนใจมีแนวโน้มที่ น่าจะนะครับเปิดใจกับธุรกิจนี้หลังจากนั้นต่อเราก็นัดเขาคุยต่อนะครับอาจจะเป็นนัดไปเจอที่จามจุรีต่อได้นะครับหรือว่าจะนัดคุยกันข้างนอกก็ได้หรือจะไปหาที่บ้านก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าสกรีนก่อนหนึ่งรอบนะครับเพื่อ เราจะดูว่าใครคือคนที่เปิดใจจริงๆนะครับและรับรองว่าโอกาสที่จะเข้าเป้าจะมีเยอะมากนะครับอันที่3ครับนะครับใครที่งานไม่ยุ่งตอนนี้นะครับแบบบางคนก็อาจจะเป็นประเภทแบบโอ้ส่วนใหญ่ก็อาจจะเริ่มหยุดทำงานชิลสบายๆแล้ว ก็นัดเจอเลยครับพักเที่ยงนัดกินข้าวกันนะครับหรือว่าตอนเย็นนะครับนัดกินข้าวกันหรือว่านัดกินกาแฟก็ได้ช่วงบ่ายๆนะครับแล้วก็ติดอะไรรู้ไหมครับเอาเครื่องเนี่ยไปสแกนครับนะครับ หรือว่าเอาไปสแกนที่ออฟฟิศนะครับ สแกนที่ออฟฟิศนะครับก็อาจจะได้สแกนเพื่อนเขาด้วยนะครับ ยกไปแบบนี้นะครับแล้วก็นะครับ มีโอกาสที่จะเปิดการ์ดเขาครับหาเป้าหมายเขาแล้วก็เขียนแผนครับนะครับจริงๆแล้ว บางทีเนี่ยนะครับช่วงเวลาของวันหยุดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถที่จะ มีบรรยากาศที่สำคัญก็คือเขาก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสแล้วอาจจะทำงานเพื่อนะครับเคลียร์งานปิดนะครับก่อนปิดนะครับแล้วก็เคลียร์ออเดอร์อะไรเรียบร้อยไปเกือบหมดแล้วนะครับก็สามารถจะมีเวลาที่สามารถจะไปเจอไปตรวจนะครับกินข้าวนะครับตรวจวัดไขมันได้ไม่ยากนะครับผมจำได้เลยตอนนั้นผมมี LI ใหม่ในช่วงสงกรานต์นะครับเขาก็เป็น auditor นะครับเป็น auditor ซึ่ง auditor เนี่ยทำงานช่วงสงกรานต์ไม่หยุดนะครับ ก็ auditor เนี่ยเขาก็ยังต้องบินไปยังต้องไปทำงานที่ site ลูกค้าในช่วงวันหยุดด้วยนะครับก็นัดเจอเขาตอนเที่ยงวันหยุดสงกรานต์เลยครับแล้วก็ไปคุย present นะครับแล้วก็เขียนแผนในช่วงวันหยุดนี่แหละแล้วก็ปิดได้ครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีบางคนที่ นะครับเราสามารถนัดได้อย่างแน่นอนแต่สิ่งที่สำคัญก็คือ mindset ของเราอะนะครับจะต้อง มี mindset ของเจ้าของธุรกิจนะครับถ้าเรารู้สึกว่าโอเควันหยุดเราต้องไปเที่ยวนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะแต่ว่า ถ้าวันนี้วันหยุดเราไม่ได้ไปไหนอ่ะ งั้นทำไมเราไม่ใช้โอกาสนี้ในการที่เราจะหาเพื่อนนะครับแล้วก็คุยกับคนที่เราอาจจะไม่ได้คุยในช่วงที่งานเขายุ่งๆก็ได้นะครับ โอเคอันนี้คือช่วงก่อนนะครับที่จะปิดก็คือวันจันทร์อังคารพุธนี้นะครับส่วนช่วงที่ปิดนะครับ13ถึง16นะครับก็คือวันพฤหัสนะครับจนถึงวันอาทิตย์นะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือเรารู้แล้วว่าหลังจากที่เราคุยมีใครบ้างที่อยู่กทมนะครับอยู่มีนัดเพื่อนกินข้าวไหมนะครับเพื่อนที่ปกติงานยุ่งนัดยากนะครับแล้วช่วงสงกรานต์เขาอยู่กรุงเทพ นัดเลยครับนัดกินกาแฟนะครับนัดกินข้าวเพื่อเปิดใจเขาเรื่องของธุรกิจครับเฮ้ยเป็นไงบ้างปีนี้ผ่านมา3ปี3เดือนของปีนี้ ธุรกิจเขาเป็นยังไงบ้างงานเขาเป็นยังไงบ้างเช็คฟอร์มครับนะครับแล้วก็นะครับ มองหาคนที่คิดเหมือนเราตรงที่ว่า ต้องหารายได้เสริมนะครับต้องหารายได้เพิ่มอีกทางหนึ่ง ถ้าใครได้มีโอกาสไปฟังนะครับ คนเกาหลีนะครับคุณชเวเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าที่ประเทศเกาหลีนะครับประเทศเกาหลี บริษัทยักษ์ใหญ่อย่างซัมซุงเองนะครับ เขาก็บอกประกาศกับพนักงานเลยว่านะครับเขาทุกคนเนี่ยสามารถจะลุกขึ้นมาแล้วก็ทำธุรกิจบนออนไลน์ได้ลุกขึ้นมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้เพื่อจะมีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งตอนนี้ทั่วโลกนะครับหลายๆบริษัทเนี่ยประกาศเลยนะครับว่าทุกคนควรต้องมีรายได้เสริมนะครับ โดยที่ใช้เวลาหลังเลิกงานเนี่ยทำเพราะฉะนั้นอันนี้คือเทรนด์ที่มันจะเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ตั้งแต่ช่วงยุคหลังโควิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่า วันนี้นะครับการที่เราไปคุยกับคนแล้วลองถามเขาเลยว่าเฮ้ยคุณคิดว่าตอนนี้การมีรายได้ทางเดียวมันเสี่ยงไหมนะครับมันสำคัญไหมว่าจะต้องมีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่ง นะครับตั้งแต่ต้นปีเราจะได้ยินข่าวบริษัทเทคยักษ์ใหญ่นะครับที่เคยอู้ฟู่นะครับเขานะครับเริ่ม lay off คนเยอะมากจริงๆนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Apple เองก็กำลังเตรียมตัวนะครับเราจะได้ยินข่าวอย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่อง Microsoft นะครับก็มีการทำ lay off นะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ในช่วงที่แบบ หลายคนร้อนๆหนาวๆอ่ะแล้วมันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งเลยคือนัดเพื่อนกินข้าวนะครับอันที่สองเลยคือนัดรวมญาติครับนะครับไหนใครมีนัดรวมญาติกินข้าวบ้างช่วงสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ นะครับบรรยากาศรวมญาตินี่แหละ อยากจะบอกว่านะครับใช้บรรยากาศตรงนี้ดีกว่านั่งเล่นไพ่กันนะครับ ก็อาจจะมีวงไพ่ด้วยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับยกเครื่องไปแล้วก็มาตรวจวัดไขมันกันเอาเครื่องไปตรวจสแกนเนอร์กันนะครับโดยเฉพาะเด็กๆนะผมว่าเวลารวมญาติเนี่ยนะเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆที่เราก็จะได้เจอผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆคนก็จะช่วยสนับสนุนเราหรือว่าจะเจอญาติรุ่นเดียวกันหรือรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับรุ่นพี่รุ่นน้องเราเนี่ยก็มีโอกาสคุยเรื่องธุรกิจได้นะครับรับรองว่านะครับจะมีคนที่เราอาจจะไม่ได้เจอในช่วงเวลาปกติได้เจอแน่นอนนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือบางคนก็มีเพื่อนๆ นะครับในรุ่น นะครับ อย่างผมเองเนี่ยก็เด็กเตรียมพัฒน์นะครับ นะเด็กรุ่นเพื่อนมัธยม อาจจะนัดรวมรุ่นกันในช่วงนี้ก็ได้ เราอาจจะเป็นตัวตั้งตัวตีก็ได้อาจจะพิมพ์แชทนัดเพื่อนในกลุ่มก็ได้นะครับเฮ้ยมีใครไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์ต่างจังหวัดบ้าง อยู่กรุงเทพนัดกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อได้ไปเจอเพื่อนเยอะๆ แล้วก็เปิดใจเรื่องธุรกิจได้นะครับอันนี้ก็ เป็น งานออฟไลน์นะครับ ส่วนออนไลน์นะครับ ออนไลน์ที่เราจะทำยังไงที่เราสามารถที่จะใช้ ออนไลน์เป็นตัวช่วยเรานะครับ <laughs> น้องกิงบอกก่อนนั่งวงไพ่ชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ ไม่ให้เล่นนะครับ ใช่ครับ เพราะว่า เราจะตั้งตัวเป็นเจ้ามือนะครับ ทีนี้ก็มีไอเดียแล้วกันนะครับ ไอเดีย นะครับ ผมมีโพสต์เข้าไปในห้อง Ruby นะครับ ก็ search นะครับ เข้าไปใน Chat GPT นะครับ Chat GPT ก็เป็น AI นะครับ ถามเขาว่า เฮ้ย เนี่ยช่วยแนะนำไอเดียในการโพสต์หน่อยเกี่ยวกับเรื่องการสร้าง branding เกี่ยวกับเรื่อง weight loss ในช่วงวันหยุดสงกรานต์ในประเทศไทยนะครับ โอ้ ก็ได้ไอเดียดีๆ ขึ้นมานะครับ ผมก็โพสต์เข้าไป นะครับ เขาบอกว่าอันที่หนึ่งเลยคุณลองแชร์เนี่ย healthy สงกรานต์ recipe นะครับ เมนูนะครับที่Healthy ในช่วงสงกรานต์แล้วกันนะครับ เชื่อไหมช่วงวันหยุดเนี่ยคนก็จะกินกันแหลกเลยนะครับ กินกันแหลกเลย วันนี้เราก็อาจจะมีทิปเล็ก ๆ หรือว่าอาจจะโพสต์รูปอาหารนะครับ ในช่วงนี้ก็ได้นะครับ ว่ากินยังไงที่นะครับในช่วงสงกรานต์ที่วันหยุดแล้วกินแล้วไม่อ้วนนะครับ เราก็อาจจะแชร์กฎ 3 3 3 3 ก็ได้คุณกินได้เยอะนะ แต่ว่านะครับอาหารในช่วงวันหยุดนะครับ เราไปเน้นพวกโปรตีนมากหน่อย เน้นลดคาร์โบไฮเดรต นะครับ อาจจะถ่ายรูปอาหารนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ หรือว่าช่วงแบบวันหยุด บางคนก็อาจจะชอบกินของหวานนะครับ ถามว่ากินของหวานยังไงไม่ให้อ้วนนะครับ หรือว่ากินของหวานประเภทไหนที่แบบเย็นด้วยแล้วก็ไม่อ้วนนะครับ ก็แนะนำทิปนะครับ หรือว่าเมนูที่นะทุกคนสามารถจะทานแล้วก็ไม่อ้วนได้ หรือว่าจะเป็นแบบพวกสลัดนะครับ สลัด หรือว่าพวกแบบส้มตำอะไรพวกนี้หรือว่าจะเป็นพวกข้าวแช่ นะครับ ที่แบบรูปอาหารสวยๆเนี่ยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ใครที่ไปทานก็จะถ่ายรูปมาแล้วก็ทำแนะนำทิปแล้วกันครับ คือทานได้แต่ว่าจัดสัดส่วนอาหารยังไงนะครับ กับเมนูพวกนั้นนะครับ ผมว่าอันนี้ก็เป็นไอเดียอันหนึ่งนะครับ อันที่สองนะครับ ก็เขาก็แนะนำว่า ลองเน้นย้ำเกี่ยวกับเรื่อง hydration นะครับ เพราะว่า มันมี ข่าวมาเรื่องของ heat stroke นะครับในช่วงวันหยุดสงกรานต์อากาศร้อนมากตอนนี้นะครับ หรือบางคนอาจจะไปเล่นน้ำช่วงวันหยุดนะครับ หรือว่า outdoor activity เนี่ยนะครับ เจอโดนแดดนะครับ ถามว่าต้องกินน้ำเยอะแค่ไหนในแต่ละวันนะครับ เราก็อาจจะลองแชร์ทิปเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็แชร์story ของตัวเองว่าเฮ้ยเราพกกระติกน้ำยังไงในช่วงวันหยุดนะครับ อาจจะทำ คลิปทำรูปอะไรที่มันขำๆก็ได้นะครับ เพื่อสร้าง ความน่าสนใจนะครับ ว่าเฮ้ยคนจะต้องแบบ ดื่มน้ำเยอะแค่ไหนในช่วงวันหยุดร้อนๆแบบนี้นะครับ อันที่3นะครับก็คือโปรโมทนะครับ active lifestyle นะครับ ถ้าวันนี้ช่วงวันหยุดนะครับ อากาศร้อนแบบนี้นะเราออกกำลังกายอะไรบ้างนะครับ วิ่ง outdoor นะครับ มี activity อะไรที่เราทำนะครับในช่วงวันหยุดบ้างนะครับ ชวนคนลุกขึ้นมา exercise นะครับ หรือว่าอาจจะ ขี่จักรยานหรือว่าไปวิ่งตามสวนต่างๆ ที่แบบบรรยากาศดีๆในช่วงวันหยุดน่ะก็แนะนำสถานที่วิ่งได้นะครับ รู้สึกว่าน้องออยไปที่ไหนนะสวนรถไฟนะนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ ในช่วงวันหยุดนะครับ หรือว่าบางคนไปบึงหนองบอนนะครับ ก็ลองมี activity พวกนี้นะครับ เพื่อเป็นทิปคืออย่างน้อย ให้คนเห็นนะครับว่าเราอ่ะคือ branding ของคนที่นะครับ ดูแลเรื่องสุขภาพ ดูแลเรื่องหุ่นนะครับ หรือบางคนก็อาจจะไปเที่ยวทะเลนะ แล้วก็โชว์ซิกแพคนะครับ ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ โชว์เรื่องของสิ่งที่เราทำนะ เพื่อทำให้นะครับหุ่นเราอะยังดีอยู่ได้นะครับ แม้ช่วงวันหยุดกินหนักแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็อันที่ 4 ที่เขาแนะนำนะครับ ก็คือ offer special discount นะครับ ก็จะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ ใครที่แบบสนใจ อยากจะดูแลเรื่องสุขภาพในช่วงวันหยุดเนี่ย เรา มีนะครับบัตรที่แบบตรวจนะ inner scan เพื่อเช็ค body composition ฟรีก็ได้นะครับจากโค้ชมูลค่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่เราสามารถจะ offer คนได้นะ จริงๆแล้วมูลค่าของการวิเคราะห์ไขมันเนี่ยนะครับ มันมีมูลค่านะครับ เพราะว่าเราเรียนมานะครับ จากคอร์สของแม่ฟ้าหลวงเองก็แล้วแต่จากประสบการณ์ที่เราออกไปประเมิน body fat ให้คนเนี่ย หรือบางคนมีความรู้เนี่ยเป็น จบ nutrition มา หรือว่าเป็นพยาบาลนะครับ เฉพาะทางพวกนี้ครับจริงๆแล้วการตรวจวัดการ consult พวกนี้มีมูลค่านะครับ เราสามารถที่จะ offer เขาได้นะครับ แล้วก็มี special discount ก็คือช่วงนี้วันหยุดสงกรานต์ตรวจให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ สร้างแคมเปญขึ้นมานะครับ อันที่ 5 ครับก็คือมี success story นะครับ อย่าง การที่เราไป coffee meeting นะครับ เรามีเพื่อนที่เข้าโปรแกรมแล้วก็ได้ผลลัพธ์มาแล้วนะครับ อาจจะทำคลิปเพื่อสัมภาษณ์นะครับ หรือว่าอาจจะมีภาพ before after นะครับของเพื่อนเราที่เขาเข้าโปรแกรมแล้วโอ้โหแบบมีซิกแพคชัดหุ่นดีขึ้นนะก็แชร์เรื่องราวของเขานะครับ เพื่อเป็นตัวที่แบบกระตุ้นนะฮะให้คนที่แบบอยากจะลดหุ่นนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเวลาที่เราแชร์ภาพ before after นะครับ อย่าแชร์แค่ before after อย่างเดียว ผมแนะนำว่าให้พิมพ์เล่าเรื่องด้วย นะครับ พิมพ์เล่าเรื่องว่าเฮ้ยอ๋อคนนี้เขามีปัญหายังไงบ้างนะครับ สมัยก่อน อย่างเมื่อวานนี้เห็นน้องโอโพสต์เรื่องของคุณเบิร์ตนะครับ คุณเบิร์ตที่แบบจริงๆก็ไม่ได้อ้วนนะ แต่ว่ามีพุงเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ลดพุงมาได้30วันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ออกกำลังกายด้วยนะครับ มีซิกแพคที่มันชัดเจนมากๆ คุณเบิร์ตเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย คือคุณเบิร์ตเนี่ยเป็นหุ่นที่แบบไม่ได้อ้วนมากนะครับ แต่มีพุงครับนะครับ ก็รุ่นเดียวผมเนี่ยอายุ 45 นะครับ แต่มีปัญหาเรื่องของความดันครับ เรื่องของความดัน นะครับ ปรากฏว่าทำยังไงก็ไม่ลงครับ งดกาแฟนะครับ ดูแลสุขภาพหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ที่สำคัญก็คือคุณพ่อคุณเบิร์ตนะครับ แล้วก็ญาติเนี่ยทางบ้านเนี่ยมีปัญหานะครับ เรื่องของ stroke เขาก็เลยค่อนข้างกังวลนะครับ เรื่องของความดันมากๆ ก็เลยพยายาม control นะครับ แต่บอกว่าทำยังไงก็ไม่ลงครับ แต่ปรากฏว่านะครับ30 วันลดหุ่นได้พุงยุบความดันลงมาปกติ นะครับ นี่แหละคือเรื่องราวที่เราสามารถจะเล่าต่อได้ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่อยากรู้เรื่องราวของแต่ละคนนะลองไปเปิดใน booklet ได้นะครับ แล้วก็เอาเรื่องราวนี้อาจจะมาเล่าก็ได้นะครับ จะทำเป็นคลิปให้มันดูน่าสนใจขึ้นก็ได้นะครับ เราเล่าด้วยตัวเองก็ได้นะครับ หรือจะนั่งสัมภาษณ์ก็ได้นะครับ หรือจะโพสต์รูปนะครับ before after และมีเรื่องราวก็ได้นะครับ อะไรที่พยายามใช้ความครีเอทีฟนะครับ เพื่อทำให้น่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ หรือถ้าไม่ได้เจอตัวก็ อาจจะลองขออนุญาตนะครับวิดีโอคอลแล้วก็สัมภาษณ์นะครับก็ได้ แล้วเก็บเป็นคลิปไว้ก็ได้นะครับ อะไรคือ เรื่องราวของเขานะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นไอเดียนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ เย็นนี้นะครับ น้องรันจะมาสอนเทคนิคเรื่องของการปิดตัว TR90 นะครับ แล้วก็เราจะมีสรุปนะครับ วิธีการที่เราจะชวนคนนะครับ เข้าไปงาน Success Olympic นะครับ ในเย็นวันนี้นะครับสำหรับ BDM Upgrade นะครับ ก็เดี๋ยวเย็นนี้เราเจอกันนะครับ เราเย็นนี้เราเจอกันที่ BDM นะครับ BDM Upgrade เทคนิคการปิด TR90 นะครับ และการชวนคนนะครับ เข้างาน SO นะครับ ก็เย็นนี้2 ทุ่มเจอกันนะครับ อยากให้ก้มที่หน้าจอ